DJ Gerald on the mix. On the mix. On the mix. On the mix.
Symbol of my faith in who I am. Immortality. I make my journey through eternity. I keep the memory of you and me inside.
เปิดเครื่อง on แท่น Switching DC to DC ครับ 18 นิ้วข้างละดอก 15 นิ้วข้างละ 2 12 นิ้วข้างละ 2 ครับ แท่น 1.5 U ลึก 12 นิ้วครับ สวยๆ กระทัดรัดครับ สเปคเล็กๆ สเปคดี ตัวนี้เป็น DC to DC นะครับ ไฟ 12 โวลต์นะครับ ใช้แรงจ่ายจากแบตเตอรี่นะครับ หรือถ้าจะใช้ไฟบ้านก็ใช้ switching คีบเอานะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็สเปคกำลังดีนะครับ ราคา 6,500 บาทครับ ราคา 6,500 บาทหล่อๆเลย ตัวนี้เป็นคลาส AB นะครับ หน้าแท่นก็แบบนี้เลย หล่อๆเลยนะครับ ราคา 6,500 บาท จัดไปครับ จัดไป test เครื่องก่อนส่งครับ แท่น Switching DC to DC 12 โวลต์ครับ ตัวนี้ขับ 18 นิ้วได้ข้างละดอกนะครับ 15 นิ้วได้ข้างละ 2 ครับ ตัวนี้ราคา 6,500 บาทครับ 6,500 บาทครับ แท่น 1.5U ลึก 12 นิ้วครับ สวยๆเลย โอเค มาลองเสียงกัน อันนี้ต่อข้างขวานะครับ ไม่จีไม่ฮัมนะครับ ย้ายมาข้างซ้ายครับ ตัวนี้ 12 นิ้วได้ข้างละ 2 ดอกเหมือนกันนะครับ โอเค ไป เอากด parallel ก่อน โอเค ส่งงาน